6 คน
บอสอยู่ไหนครับบอส
อยู่ในใจ
รู้ไหมไอเทลมันจะพักแกงครับ
เป็นไรวะ
มันบอกไปปรับเวลานอนครับ1 เดือน
ปรับเวลานอน1 เดือน
ครับบอส
ว่าวะปรับเวลานอน1 เดือนเลยเหรอ
ใช่มันบอกอย่างเงี้ยครับ
กูว่าไม่ใช่เรื่องนี้หรอกกูดูกูสบตามันกูรู้แล้ว
เหมือนบอสครับ
ถูกไหมล่ะ
มันน่าจะหลายอย่างใช่ครับ
กูแค่กูมองตามันกูรู้แล้วมันเป็นอะไรอะ สามารถกูหนักมากเลยเป็นอะไรวะมันหนักกว่าเดิมไหมเลี้ยวคว่ำเลี้ยวคว่ำเลยเนี่ย ไม่เอาถนนแล้วไงลูกเอ้ยไม่เอาแล้วไงถนนน่ะเอ้ย โหหนักเลยรถกูเป็นอะไรเนี่ย โอ้ตายโอ้ตายแล้ว35เอ้ย35เอ้ย ดูในทีวี64 นิ้วครับอุ้ยใหญ่ขิงใหญ่เลย ไม่แต่สุดท้ายแล้วว่าคนที่เล่นมันเห็นชัดกว่าอยู่แล้วครับ ภาพผมมันคนเล่นกับคนดูมันต่างกันอะ คนเล่นมันจะเห็นได้ชัดและได้ไกลกว่า ภาพมันจะคมกว่า เพราะถ้า stream ภาพมันจะแตกหน่อยนึง ภาพมันจะแตกๆเบลอๆอะ มัด คนดูว่าไอ้จีนเป็นไรคิดเหมือนผมไหมคนดูคิดเหมือนผมปะมันต้องมีอะไรมันไม่ มันต้องมีอะไรมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกดูออกรู้อยู่ มึงคิดว่ามันเป็นอะไรวะหมู
ครับบอส
มึงคิดเหมือนกูไหมมึงคิดว่ามันเป็นอะไร
ผมว่ามันน่าจะเหนื่อยนิดหน่อยครับ
เหตุผลออกแก๊งตอแหลไปปรับเวลานอนไม่จริงอ่ะเฮียมันไม่มีแค่นี้หรอก
2 วันก็ได้นะบอสปรับเวลานอนจริงๆอ่ะ
จริงจริงมันไม่ใช่หรอกมันบอกไม่หมดเนี่ย
บอสต้องคุยนะมันจะเอาออกอย่างเดียวเลยมันจะให้ผมไปยืนยันอ่ะแต่ผมไม่ได้ยืนยัน
ต้องให้ใครยืนยันเราถึงจะออกได้วะทุกคนเลยเหรอ
ไม่รู้อะไปบอกได้หมดอ่ะ
ฮะ มันเป็นอะไรวะ น้อยใจอะไรอีกใครไปด่าอะไรมันเปล่าวะ
มีอะไรวะต้องถามพวกพี่บอสพวกอะไรอ่ะน่าจะรู้เหตุผล
มันจัดการกันเองวะไว้ ดีเลยนะเราจะได้รู้ว่าถ้าไม่มีเทลอะแก๊งเราจะไหวไหม ว่าให้มันออกไปก็ดีนะเว้ย แล้วลองอัดกับ MK สักตั้งดูอะโดยที่ไม่มีเทลอะ
แบบว่าต้องถามคนในแก๊ง
LK ที่ไม่มีแม่ทัพอะไอ้เหี้ย อย่าโดนกระทืบว่ะ อยากจมกองตีนอะ
ลองนะบอสคนใหม่เราเยอะอะ
วิ่งเหยียบเหี้ยอะไรอะ ถือว่า nerf แก๊งเดี๋ยวกูเอามันออกเลยพรุ่งนี้บอกมันมาด้วยเดี๋ยวกูเอาออกนี่กับมือเลย
ได้ครับบอสเดี๋ยวผมบอกให้
ไม่คุยด้วยรุ่นนี้ไม่มีคุยอะอยากออกก็ออกชิวๆ nerf แก๊งอะแค่นั้นแหละ <laughs> ว่าเหี้ยอะไรสัตว์
ปาดน้ำตาทำไมครับ
nerf แก๊งทางอ้อม เฮ้อ มันเป็นอะไรมึงไปถามมันที่โง่
ไอ้บอส
มันเป็นอะไรมึงไปถามมันที
ไอ้รอดอยู่แล้วเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยความไปเนี่ย
โอ้ก็ได้ว่ะกลัวมันจะอ่อนเฮียทำอะไรพูดอะไรใส่มันเปล่าน้อยใจนะไอ้เทียวอ่ะ
นี่มันมาช้าวันเนี้ย
ก็นั่นแหละกูเห็นมันโดนบ่นอยู่แล้วมันก็เงียบไปเลยกูเห็นอะ
มันป่ะบอสบอสว่า
ไอตัวนี้อารมณ์เดาไม่ได้เลยนะไอตัวเนี้ย บางคนพูดเล่นกับมันไม่ได้เล่นด้วยนะไอตัวเนี้ย น้อยใจด้วยไอเทียวอะ เวลาฝนตก frame drop ตลอดเลยมึงเป็นปะวะ
เป็นครับบอสฝนตกมันรถเทม จะไปเข้า LK Go อ่ะบอสไอเทวอ่ะ
เทลมันอยากกลับจีนหรือเปล่า ไปเข้าอะไรนะ
ปรับเวลานอนบอสมันใช้เวลาแบบ time zone จีนไง
อะไรมันไปอยู่จีนเหรอบ้า
นอน มันนอนไม่เป็นเวลา ก็มีแต่ time zone อเมริกาไงอันนี้ time zone จีน
มันไม่มันไปอยู่จีนเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยน้อง LK Lady ดีกว่าน้องมา
อืมอืมจริงนะจริงนะจริงนะ
น้องย้ายแก๊งเถอะไม่มีอนาคตหรอกไอเซียเดี๋ยวมันก็ยุบมันก็แตกเดี๋ยวมันก็ทิ้งไปเล่นเมืองอื่น
ฮัลโหลเพื่อน love อุ้ย ฮัลโหลบอสสวัสดีครับ
เลยอะ
เออ LK Lady ดีกว่าน้อง
ล่าแลกกับคนนั้นไหมล่ะแลกกับคนนั้นไหมล่ะแลกกัน
ไม่ได้
ตัวนี้ตัวตึงด้วยเอ้า
อยู่ SC ไปเดี๋ยวมันก็ทิ้ง
เออไม่เอาอยากเข้าสกอตนะพี่อะอยากเข้าสกอตอะมีสล็อตว่างไหม
น้องเปิดบัตรสิ
เออ
ไอ้พี่หนูอยากเข้าสกอตเนี่ย
แต่ก้อนอะไร LK Go เนี่ย Lucky Girl เนี่ย
โห เก่าแล้วครับแก่แล้วครับ SC อ่ะล้าหลังแล้ว
ไม่หรอกเอาแต่ก็ของเยอะที่สุดในเมืองก็ซ้อมดันให้หนูอ่ะเอ้า
โอ้เยอะก็เยอะไปว่ะ
จริงหรือเปล่าคะ
รออะไร
กาก
เปิดเลยเปิดบานด่วนเร็วๆ
ขายฝัน
LK
อยากเข้า
ขายฝันผม
เปิด
SC ละ
บอกก่อนนะ
ดิเอ้าเปิดดิน้อง
โดนหลอกโดนหลอกอ่ะ
ขายฝันขายฝัน
ตีปืนอ่ะพี่
เข้าไปก็นั่นอ่ะเสียตัวพร้อมอ่ะดูทรงแล้วโดนหลอก
เออโอ้ย
ไม่มีหรอกอะไรแบบนั้นอ่ะมัน ไม่มีหรอก
LK Lady ดีกว่าครับอนาคตสดใสรอคุณอยู่
อนาคตตีรอคุณอยู่
บอสทำอะไรครับ
DMH จ้องตาคุณอยู่
เนี่ยหนูกลัวหนูโดนแบบกระทืบอะอยู่ LK อะ
โว้ย
คนจองกฐินเยอะเกิน
โว้ย
อะไรแก๊งยังไม่ขึ้นเลยมันจะจองกฐินอะไรครับ
เออ
เนี่ยจองเพราะปากพี่เป็นอย่างนี้นี่แหละ
ใครมันจะกล้าครับเอ้ยไม่มีใครกล้าหรอก อยากกินหมูทะเอาเดี๋ยวหมูทะไหนอะกินไหนอะน้องหมูทะไหนน้อง ไปกินข้างนอกเหรอ ไปสิ ที่ไหนเปิดว่าตอนนี้เที่ยงคืนไหนเฮียมีอยู่วะ ฮัลโหลเข้า LK Lady ไหมครับ มีเจบ๊อบบี้คอยสั่งการ
พี่นันปืนให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้สิ
พี่ จริงเหรอมีสวัสดิการอะไรบ้างคะ
ได้ ได้หมดอะ น้องแค่ขอมา
จริงเหรอ
ใช่
หนูอยากได้ปืนอ่ะ
บวกอะไรล่ะ
อยากได้ MK2 อ่ะ แต่หนูเพิ่ง้มีปืนหนึ่งอ่ะ
ได แต่ตอนนี้ เอาจุดสองห้อยไปก่อนไหม
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
จุดสองห้อย
คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้พูดครับแบบนั้นอะ ตอนนี้มีปืนบวกอะไรครับ
ปืนหมวกหนึ่ง
โอ้สบายเลยงั้นดันง่ายเลยครับได้ครับได้ไม่มีปัญหา
ไปเดี๋ยวหลังนี้เข้ามาเลยนะพี่ไปดันเดี๋ยวหนูเข้าแก๊งเลย
ได้ครับ
โอเคนะ
แล้วเพื่อนเราเข้าด้วยไหมอะเพื่อนเรา
เข้าด้วยเลยคนเนี้ย
อืม
เข้าไหมครับ เอาเชิดใส่ผมดูเคลียร์หน่อยครับเคลียร์หน่อย เชิด
นี่ไงเขาชี้อยู่เนี่ยเขาบอกเข้าเข้า
โอเคนะโอเคเข้านะ เขา ปากเขาไปไหนครับอุ๊ย
เอาตายเลย
เอาตายเลย
เลือดกูยังไม่มีอยู่อีซัดนรก
เอาแล้วใครจะรับหนูเข้าแก๊งอ่ะทีเนี้ย
ขอพูดมาได้ไหมมันชุบได้ด้วยเหรอ
มาแล้วครับเข้าไหมครับสรุปเข้าสองคนเนาะ
ไม่ได้แล้ว
หนูต้องอยากได้ปืนอ่ะหนูอยากได้
โอเค ได้ดันให้อยู่แล้วได้อยู่แล้วครับดันให้อยู่แล้ว
โอเคพี่ขอ MK2 นะเดี๋ยวมันจะแพ้คนอื่น
หลังรีเนาะ ได้ ได้เลย
จริงกลัวแกล้งแพ้คนอื่นไง
บอกเลข ID
ผมขอ MK2
บอกสามแล้ว
มาเลยนะหลังรี
ได้ไหมครับ
อะบอกสามแล้วแต่อีกขอบอกสี่บอกห้า
บอก ID มาเลยนะเดี๋ยวส่งให้บ๊อบบี้เนาะรู้มือ หลังรีเนาะ
ทำไมต้องเอาหนูจะเอากับพี่เนี่ยทำไมต้องเอากับบ๊อบบี้ล่ะ
ผมขอได้ไหมครับบอส
อุ้ย
ได้ไม่มีปัญหาได้เดี๋ยวเรียบร้อยเลยหลังรีนะหลังรีนะ เดี๋ยวเด้งเข้ามือเลยอ่ะปึ๊บปั๊บอ่ะ
เอ้ยเข้ามือเลยเหรอพี่
สรุปเข้า เสือก
อ้าว
อันนี้หนูเข้าหนูได้ MK2 เลยไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลื้อนชนกู
ไม่ได้เลือนมันเบรกไม่อยู่เอ้าเขาบอกขอโทษไปแล้วไง
โอ้เออ
อันนี้ไม่ได้ยินเหรอพี่
เลื้อนสัตว์ดูออก
เอ้าเลือนเฉย
มึงรู้อยู่แล้วว่ากูกำลังจะตายไอ้สัตว์สรุปเข้านะครับคุณผู้หญิงสองคนแอม
เอาสเต็กไปกินปะ
ต้องตีปืนติดก่อนดิ
อันนี้เขาได้ไหมพี่
ได้ครับไม่มีปัญหาเลยฮะ
ได้ค่ะพี่
เฮ้ย
แต่มันสู้เขาไม่ได
MK2 ปืนบวก้สี่ก็ได้อะ
ได้หลัง ได้หลังรีเอาบวกสี่พอเนาะบวกสี่พอไปแบ่งกันเนาะ
โอเคบวกสี่บวกสี่พอ
ได้บอกสี่พอ
โอเคเดี๋ยวหลังรีนะ ทำไมไม่ไปขอพี่บ๊อบล่ะหืม
ขอมาหมดแล้ว
โอ้โหหมดแล้วได้แค่นี้เองเหรอ
ได้ถึงสามเอง
ถึงถามเองนะ
พี่บ๊อบหลับก็ลองเอาไปเปิดตู้ดูดิครับผมว่าของเยอะนะ
เอามาหมดแล้ว
เออ โหเอามาหมดแล้วด้วยตัวนี้
โอ้โห
ปนชัด
ได้ไง
ๆนี่มันโจรชัดๆ ไอ้หมูว่าตอนนี้ดัมเฮดเลดี้หวั่นเราปะ
วัน
น่าน
แต่ปากมันซิ่งจัดเลยแต่ละตัวผมบอกก่อนนะ
ถ้าหนูสองคนตีปืนติดเขาต้องหวั่นแล้วจริง
ถูก
ขอเป็นไพ่ใบสุดท้ายอะ
อุ้ย
เฮียไพ่ใบสุดท้าย แฟนเจบ๊อบป้าใช่ครับ อ๋อหลุดไปแล้ว
เออถ้าเรามีปืนเราก็วินแหละแต่ต้องมีทุกคนนะ
ดัมเฮดเลดี้ของเขาเยอะป่าวะโม
เนาะ เฮีย
ได้อยู่บอสไอ้อันนั้นมันช่วยไงแซมบ้ามันอันนั้นไง
โอ้ย นานแซมบ้าหนุนหลัง
ในวันเฮเขาตีปืนกันฉ่ำเลยนะ
มี มี MK2 ให้ด้วยฟอส
วันเนี้ยหนูไปยืนเฝ้า
นาน
ตีปืนมา
ไอบอลมันให้อย่างเยอะอะ
เฮียโอเคก็ต้องรวยกว่าซิมบ้าดิวะ
เออหนูขอบวกสี่เลยนะหลังนี้เนี่ย
ได้บวกสี่เนาะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยสกอตแก๊งเก่าๆหลบไปหน่อยดิบังว่ะ น้อง
ตัวนี้ครับ
โอเค ปาดับปาดับปับปับ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปเปิดมาไพ่แม่งบอดเอา
เอ้าเฮ้ยคืออะไรหนูป๊อกเก้า
อ๋อปเก้าเนาะ
ใช่เหนือป๊อกแปดเองมีป๊อกเก้านะหนูขอเป็นป๊อกเก้าแล้วกัน
โอเค ไอ้บ๊อบทำอะไรหันดูหน่อยดิบ๊อบทำอะไรอยู่อะ เหรอ
อะอะไรนะ
พี่บ๊อบทำอะไรอยู่ดูให้หน่อย พี่บ๊อบทำอะไรอยู่
เขาหยุ่มกันอยู่พี่แป๊บนึงนะ
อะไรนะหยุ่มอะไรนะ
เขาหยุ่มกันอยู่เหรอ
อ๋อใส่กันอยู่เนาะ
ใช่
ใช่ มาโอมาอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
พี่บ๊อบนอนตีพุงหรือเปล่าอ้าวอันนี้บิดกูเลย
เอ้าออกเกมเลย
สัตว์นรกเอ้ย
โอ้ยพี่ด่าสัตว์นรกเลยเหรอแรงไปไหม
ขอโทษครับ
เขาได้ยินเขาเสียใจนะ
ขอโทษครับ แสดงว่าไม่นอนตีพุงสั่งให้เมียตอมอให้ไวเลยกลัวโดนขายนี่กูดูออก ไอ้เหี้ยบ๊อบดึงสายแลนเลยอะ
จริงพี่หนูแบบหนูว่างั้นแหละ
น่าจะปิดเราเตอร์เลยแหละกลัวโดนขายว่านอนตีพุง ฮะ เอากูเกิดได้ไงวะงง
5 นาทีไงบอส
อ๋อเออว่ะ นอนตีพุงไอ้เหี้ย นอนตีพุงเดี๋ยวนี้ได้มา11,000อ่ะรออะไรอ่ะ
เจอกันนะครับหลังรีนะเดี๋ยวมาเอาปืนนะครับมารับปืนนะ
เสียเหลี่ยมเดี๋ยวพวกมึง
ครับบวกสี่นะครับ
เดี๋ยวบุญรอพี่น้องฝันว่ะฝันเฟื่องว่ะ
ครับผม
ตอนตีพุงก็ดีรับเงินหมื่นอ่ะเชี่ย แต่ต้องเป็นเจ๊อ่ะต้องเป็นเจ๊กี่วันวะ เห็นว่าต้องเป็นเจ๊ไม่ใช่หรอแต่งหญิงกันลืมเลย